มือซ้ายมาเขาเขียนให้38
อ๋อ 38งวดที่แล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะงวดที่แล้ว 38บอกว่าล่างนะเขาบอกว่าล่างจ้ะพอดีเขาไม่ให้ไปถึงเสาตัวนั้นเขาสร้างอีก
อืม อ๋อก็บอกล่างเลยอืม อืม
ก็คิดว่าเขาให้เลขอีกเหมือนกัน มาดึง
อ๋อเขามาดึงแขนไปดู
จ้ะ มาดึงตัวไปเขาบอกว่าไม่ต้องเข้าไปข้างใน
อืม อืม
อยู่ตรงนี้แหละเขาบอกว่านี่
อืม
เสานักแรงสร้างอยู่
อ๋อคือเขามองเห็นหรือว่ายังไง
จ้ะก็มองเห็นในเสานั่นแหละ
อ๋อแต่เสาอยู่ไกล
56จ้ะเสาอยู่ไกลเขาไม่ให้เข้าไปถึง จ้ะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่า
อืม
56นะเขาบอกอย่างนี้
อืม
แต่ในนั้นเขาทำมีคนแก่ทำงานทำอะไรอยู่
อ๋อ
จ้ะ แต่ในฝันเขา
เป๊ะ อืม
ไม่ให้เข้าไปข้างใน เขาก็กลับมาเขากลับมาก็
อ๋อ อืม
เขาก็มาเห็นภาพปัจจุบัน เห็นวัวเห็นควายเห็นที่สร้างของเราแต่ก่อนหมดเลยจ้ะ
อ๋อ เหมือนว่าหลุดไปอีกมิติหนึ่งอ๋อ
จ้ะ เขาก็ พอดีเขาก็คิดว่าเลข56นี้น่าเขาบอกว่าน่าจะบนนะ
อ๋อบนใช่
หน้าข้างบนจ้ะ
อ๋อคือเลขอยู่บนเสาว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ข้างล่าง จ้ะบนเสาจ้ะ
ก็คิดว่าเป็นเลขบน
จะเรียกว่าบนจ้ะ
แต่เห็นแค่สองตัว
สองตัวจ้ะ
อ๋อ ครับเพื่อน FC นะฮะเดี๋ยวให้นัทเชษถือ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ชูป้ายนิดหนึ่งนะครับ
ดูป้ายนี่